ครับสำหรับโจทย์วันนี้นะครับก็จะเป็นการ อินทิเกรตเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออินทิเกรตของ x กำลัง2 e กำลัง x บวก3 dx เพราะนั้นจะเห็นว่ามัน เป็นก้อน ยุ่งเหยิงอยู่เนาะก็จะแบ่งด้วยกัน 1 ก้อน 2 ก้อน 3 ก้อนนะ ก้อนที่ดูยุ่งที่สุดก็คือเลขชี้กำลังมากสุดเนาะ ก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือ x กำลัง3บวก1เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ u เท่ากับ x กำลัง3บวก1สมการที่ 1 เพราะนั้น du by dx ได้เท่าไหร่ครับ ก็ diff ไปเลยเนาะ diff x กำลัง3ก็ได้ 3x กำลัง2 diff บวก1ก็ได้0เพราะฉะนั้น du ก็คือ 3x กำลัง2 dx หรือเราจะเขียนได้ว่า dx ก็คือ du ส่วนด้วย 3x กำลัง2อย่างนี้ก็ได้เนาะเป็นสมการที่ 2 แล้วก็ไปแทนค่า ในโจทย์นี้นะครับ จาก 1 ได้ 2 ก็เลยได้ว่าอินทิเกรตของ x กำลัง2 e ยกกำลัง x กำลัง3บวก1ก็คือใครครับ ก็คือ u นั่นเอง ส่วน du คือใครครับ du เอ้ไม่ใช่ du dx dx ก็คือ du ส่วน 3x กำลัง2เนาะ แล้วก็ดูว่ามีใครตัดได้บ้างก็มี x กำลัง2ตัดเนาะ ค่าคงที่ดึงออกไปเลยครับ ดึงออกนอกอินทิเกรตได้ ก็เลยได้เศษ1ส่วน3อินทิเกรต e กำลัง u du อินทิเกรต e ยกกำลังอะไรก็ได้ตัวนั้นเนาะ เลยได้ e กำลัง u ส่วน3บวก c นั่นเอง อันนี้ก็คือค่าอินทิเกรตนะครับ แล้วเราก็แทนค่า u เข้าไป ก็เลยได้ e กำลัง x กำลัง3บวก1ส่วน3บวก c เป็นคำตอบนั่นเองครับ โอเคเนาะง่ายๆ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ